สวัสดีครับ วันนี้ช่องตาเตี้ยพาชม จะมาพาขอพรหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปโบราณ อายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปี ซึ่ง วัดสระเกศ อยู่ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จะเป็นรูปลักษณะ สิมคู่ ตามที่เราจะขึ้นไปนี้คือ สิม หรืออุโบสถซึ่งสร้างขึ้นเมื่อสมัย ปลายรัชกาลที่สี่ถึง ต้นรัชกาลที่ห้าประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีมาแล้ว ภายในจะบรรจุพระพุทธรูป องค์เหลืองอร่ามสวยงาม หลังคาจะสร้างแบบโบราณ นะครับ ซึ่งกรมศิลปากรได้ บูรณะ มาเรื่อยๆ ซึ่งบูรณะเสร็จเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม มองลงไปข้างล่างบริเวณ ลานจอดรถ ของวัด ครับช่วง จะมีคนทยอยมาชมไม่ขาดสาย ตามที่เห็นนี้คือวิหาร ซึ่ง วิหารหลังนี้ สร้างขึ้นพร้อมกับวัดสระเกศ ซึ่ง สร้างขึ้นเมื่อ ปลาย สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หรือเมื่อประมาณสามร้อยปีกว่ามาแล้ว นะครับ ซึ่งกรมศิลปากรได้บูรณะขึ้นมาเรื่อยๆเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งที่จะมาพามาชมมาขอพรจาก องค์พระเจ้าหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าสามร้อยปี ซึ่ง ประดิษฐานอยู่ใน วิหารแห่งนี้ ถือเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่มาก
หลวงพ่อใหญ่มีลูกชา
ซึ่ง มี คนมา นมัสการขอพร ตลอดเวลา ซึ่งเชื่อกันว่า ถ้ามาขอพร กับ หลวงพ่อใหญ่องค์นี้ในเรื่องของหน้าที่การงาน การสอบบรรจุ การสอบเข้าฐานที่ศึกษาต่างๆ หรือการประกอบอาชีพต่างๆขอให้เจริญรุ่งเรือง ส่วนมากแล้วจากคำบอกเล่าของ ชาวบ้านจะประสบความสำเร็จและจะกลับมา ขอพร หรือแก้บน ตลอด วันนี้ ก็มี ชาวบ้านได้มา ขอพร จากหลวงพ่อใหญ่ให้ประสบความสำเร็จในอาชีพ ที่ ทำอยู่ ซึ่งการมาครั้งนี้ มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ เพราะครั้งแรกมาเมื่อประมาณสองเดือน ที่แล้ว อาชีพ ที่ประกอบ ประสบความสำเร็จดีขึ้นเรื่อยๆ จึงคิดว่าน่าจะ มาจากการมาขอพรจากหลวงพ่อใหญ่องค์นี้ ทำให้ต้องเดินทางกลับมาอีก ซึ่งหลวงพ่อเจ้าวาด ชาวบ้านพ่อออกแม่ออกที่อยู่หน้าวัดนี้ก็จำได้ นะครับ บอกว่าส่วนมากมาขอครั้งแรกแล้วจะกลับ มาอีก
ขอเสริมก็ได้พูด พูดเสริมเลยก็ได้
ซึ่งวัดแห่งนี้มีศิลปินหรือข้าราชการ ใหญ่โต มาขอพร ที่ดังนะครับในสมัยนี้ก็คือนักร้อง คุณมนแคนแก่นคูณ คุณลำไยไหทองคำ ก็มาเคยขอพรอยู่ที่วัดนี้ ซึ่งหลังจากขอพรจากวัดนี้แล้ว ประสบความสำเร็จอย่างมากในการอาชีพนักร้องมนแคนแก่นคูณก็ ดังทะลุฟ้านะครับ คิว มีตลอด ไม่ได้พักผ่อน ส่วนคุณลำไยไหทองคำก็คงจะทราบดีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ดังมากๆด้วยไปแสดงที่ต่างประเทศ แล้วก็คุณลำไย จะมา ทำบุญกฐินครั้งใหญ่ ในปีนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ออกพรรษานี้ ถ้าใครจะมาก็มานะครับ เพราะว่าคุณลำไยก็เป็นพื้นเพก็อยู่แถวนี้ ซึ่งได้ได้ได้ดีได้ดีก็มาบนจากหลวงพ่อใหญ่องค์นี้ครับ ซึ่งถ้าเข้ามาแล้ว ท่านจะรู้สึก ศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ดูองค์พระพุทธรูป ก็ เป็น รูปแบบของพระโบราณสมัยอยุธยา การขอพร
ต่างคนต่างขอเอาทีนี้
ในหน้าที่การงาน
ในไหว้ เงียบเลยต่างคนต่างขอ
ส่วนมาก ใครที่ไปสมัครสอบไว้บรรจุ สอบบรรจุครู สอบบรรจุบรรจุข้าราชการต่างๆ จะมาขอบนกับหลวงพ่อใหญ่ และจะกลับมา แก้บน ถ้ากลับมาอีกแสดงว่า เขาเหล่านั้น ประสบความสำเร็จในการสอบ ซึ่งชาวบ้านได้ คุยให้ฟังนะครับ ส่วนการประกอบอาชีพตามที่ เคยเล่าให้ฟังครับ คุณมนแคนกันคุณคุณลำไยไหทองคำและศิลปินอีกหลายท่านนะครับ ศิลปินหมอลำ ที่ที่ดังๆ ก็เคยมาที่วัดนี้ตลอดมาตลอดนะครับ มาขอพร และตอนนี้กำลังวัดนี้กำลังจะดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีคนทำลง YouTube ต่างๆทำให้ชื่อเสียง ต่างๆไปเข้าหูของ ประชาชนหรือศิลปินต่างๆ ครับจะมาขอพรและ ส่วนมากจะประสบความสำเร็จ ดังเช่นครอบครัวของช่องตาเตี้ยพาชมนี่นะครับที่พามาในวันนี้ ซึ่งได้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ขององค์ท่านแล้ว ครับได้เดินทางกลับมาอีก แล้วก็บนไว้ถ้าประสบความสำเร็จ อีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเป็นครั้งที่สามก็จะมาทำบุญร่วมกับชาวบ้านด้วยนะครับ โบสถ์แห่งนี้ แต่เดิมก็ วิหารสร้างเมื่อสามร้อยกว่าปีมาแล้วคู่กับวัดสระเกศ แห่งนี้ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ ขอเรียนเชิญนะครับ ที่วัดแห่งนี้มี พระ ให้บูชานะครับ รวมถึง เศษของ ทองคำที่คนเอามา ติดไว้ ที่องค์ หลวงพ่อใหญ่ที่มันร่วงมาทางวัดก็จะเก็บใส่ถุง ไว้ร่วมกับเหรียญ ที่ให้ประชาชนที่มากราบไหว้ได้บูชา นำไปกับนำไปกราบที่บ้านสะ เพื่อทำบุญ แล้วก็จะมีการ ผูกผ้า เจ็ดสี ด้วยเพื่อให้ขลังยิ่งขึ้น ตอนนี้กำลังทำพิธี สวดตาม แผ่นตัวหนังสือคาถาที่วัดทำไว้ นะครับ ตัวนี้ก็ ถือขันธ์ห้า ทำมาจากบ้านก็ได้ที่ที่วัดไม่ไม่มีครับแต่มีดอกไม้ให้บูชาอยู่แต่ขันธ์ห้าถ้าจะทำทำก็ทำมาจากบ้านได้นะครับเพื่อมาบูชา นี่แหละครับองค์หลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปเก่าแก่อายุมากกว่าสามร้อยปีซึ่งเจ้าอาวาสบอกว่าขลังมากๆ อันนี้น่าจะเป็นศาลที่มีมาคู่กับวิหารแต่โบราณเวลากรมศิลป์บูรณะ ก็เอามา ประดิษฐ์ประกอบอยู่ข้างหลวงพ่อใหญ่ ตอนนี้ ที่เอาขึ้นไป ติด ทองเปลวที่องค์หลวงพ่อใหญ่ เพื่อเป็นมงคล ซึ่งทางวัดทำบันไดไว้ขึ้นไปง่าย นะครับ
ของจิตครับ
องค์พระนี่เต็มไปด้วยเกล็ดทองที่
กี้ถือให้หน่อย
ผู้มีศรัทธา
ใช่ของจิตครับ
มาติดนะครับ แล้วก็บาง ด้วยระยะเวลาบางทีทองก็เปลวก็ หล่นลงข้างๆพระองค์องค์ท่าน แล้วทางวัดพ่อออกแม่ออก ที่รักษาวัดแห่งนี้ก็จะเก็บรวบรวมใส่ถุงไปใส่ถุงถุงถุงไว้ ไว้ให้
เอออย่างนั้นแหละ
ผู้คนที่มาจากต่างถิ่นไว้บูชา ซึ่งจะนำบูชาคู่กับเหรียญหลวงพ่อใหญ่ ซึ่ง นำไปบูชาที่บ้านแล้ว
เออใส่งั้นแหละ
ส่วนมาก ถ้าประสบความสำเร็จตามที่ขอพรก็จะกลับมาอีกครั้ง
หลังลงหมด
นะครับ
หลังก็
ดูองค์พระองค์ท่านนะครับน่าเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง ผ่านการ
ถูกแล้ว เดี๋ยวกิน
สมโภชปลุกเสกมา หลายครั้งนะครับซึ่งถ้าปลุกเสกก็จะโยงได้สายสิญจน์ไปอยู่ข้างนอกที่วัดเพราะว่าบนนี้ทำไม่ได้มันคับแคบนะครับ ตอนนี้ ตาเตี้ยกำลัง ผูก ผ้า นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ขออะไรก็ขอเลยนะครับ ส่วนมาก ชาวบ้านหรือชาวบ้านว่าถ้าขอเนี่ย ถ้าอยากให้สำเร็จจริงๆให้ขออย่างอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างเช่น อขอหน้าที่การงานก็ขอหน้าที่การงาน ถ้าจะขอประกอบอาชีพให้สำเร็จให้ค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยก็ ให้ขอ แค่ค้าขายรุ่งรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยจะ ดีมากๆแต่ขอได้แต่ขอกี่อะไรก็ได้นะครับตามที่เราขอ แต่ท่านที่ท่านบอกว่าถ้าขออย่างใดอย่างหนึ่งนี่จะจะขลังมากกว่า อันนี้คือขันธ์ห้านะครับที่ ครอบครัวช่องตาเตี้ยนำมาเพื่อ ขอ กราบไหว้บูชานะครับ